เรานี่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรเนาะจึงต้องมาเป็นอัมพาตเส้นเลือดแตกต้องมาตายครึ่งตัว ก็เลยมาเลิกได้วันหนึ่งเมื่อตอนอาตมายังหนุ่มเมื่อ20 ปีแต่ก่อนบอกขี่ไล่ทายเป้ปันนี่เด้อใครแน่จะได้เห็นว่าก็ได้ แต่ก่อนก้าวเป็นมันเป็นนักมวย เรื่องชกมวยนี่ไม่เคยกลัวใครเลย ชอบเรื่องดนตรีนี่เสียเป้าไล่ได้แค่ไหนได้เบิดผู้สาวยิกแม่ผู้เฒ่ากันหมอนเงื่อนขึ้นผู้ไม่ห่างกอมลูกรุษเน่นร่มพับไทยร่มพับเผา เป็นวัดเป่าแคนเป็นคนดื้อเป็นคนชอบสนุกสวนเสเฮหาร้องรำทำเพลงเป็นหมดแหละเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงแขกก็ร้องได้มีอยู่วันหนึ่ง เขาเกิดฆ่าจะฆ่ากันให้ตายสองคนถือขวาน กับถือค้อนถือมีดอะไรยิกอยุธยายาวๆเดินรอบแคมป์กลางคืนเขาบอกว่าถ้าคนในแคมป์นี้ออกมาจะฆ่าให้ตายสักศพหนึ่งอยู่ทางภาคกลางเราไม่รู้เรื่องอะไร เราไปขับรถเกตกลางคืนเพื่อจะทำถนนให้มันเสร็จอาตมาเป็นคนรับผิดชอบทำอะไรเรารับผิดชอบมากเจ้าของบริษัทบอกว่าอีก3 วันจะส่งงานจะเบิกเงินได้3 ล้านจะได้จ่ายเงินเดือนให้คนงานงานนี้จะได้เงินเดือนให้คนงานนี่ดูที่มึงคนเดียวนะเพราะว่ามึงเป็นผู้รับผิดชอบงาน earthwork เขาว่าอย่างนี้ให้เราเป็นคนดูแลเป็นคนเกตเป็นคนตัดเกตเป็นคน compaction แล้วก็ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเล่นงาน พอดีเดินทางเข้ามาได้ยินเสียงเขายิงปืนสามนัดเขายิงปืนท้ากันเขาบอกว่าถ้าแน่จริงออกมา จะเอาให้เป็นศพเขาว่าอย่างนี้เสร็จแล้วไม่มีใครออกไปมีหัวหน้าออกไปไปยกมือไหว้เขาบอกว่าพวกเรามาทำมาหากินไม่ได้มาลบมาฆ่า เรายอมแล้วไม่ต้องมาทะเลาะกัน หัวหน้าช่างทางเข้าไปยกมือไหว้ไอ้หมอนั้นมันไม่ฟังเสียงเลยขณะคนยกมือไหว้มันต่อยเลยตีเข้าไปในปาก หัวหน้าที่กำลังยกมือไหว้ฟันของหัวหน้าหักไป2 ฟัน พอดีอาตมาก็กลับมาขับรถเกตกลับมาจอดจะเอาคันใหม่คันนี้มันช้าจะเอาคันใหญ่ๆกลัวไม่ทันงานก็เลยมีคนมาบอก พวกผู้หญิงในแคมป์น่ะเขารักเราเขามาบอกเขาบอกพี่อย่าออกไปนะเขาฆ่ากันอยู่ตรงนั้น หัวหน้าช่างโถกเขาต่อยไปแล้วฟันหักไป2 ซี่เขาบอกว่าถ้าคนในที่นี่ออกไปเขาจะเอาเป็นศพเราก็มั่นใจกับศีลกับธรรมเราไม่มีพิษมีภัยกับใคร ก็เลยเตรียมใส่รองเท้าจะไปขับรถเกตคันใหม่รองเท้าก็ยังไม่ได้มัดสายเพราะว่ามันรีบหน่อยบังเอิญว่าเดินมันก็พอจะสว่างหน่อยก่อนที่จะไปก็จะไปถ่ายหนักคิดว่ามันสกปรกส้วมรวมกันเราเข้าไปในป่ากล้วยนี่ดีกว่า แล้วก็ออกมาจะไปขึ้นรถเกตพอดีเดินออกมาก็เห็นคนสองคนเดินมาเจอกันในทางแคบๆคนหนึ่งถือไม้ใหญ่ๆประมาณสัก ยาวสักเมตรครึ่งหน้าสามอีกคนหนึ่งถือขวานใหญ่ๆขาวๆเดินตามหลังคุยกันมา เขาบอกว่า มันไม่ยอมออกมาสักคน ถ้ามันออกมาจะเอาให้มันเป็นศพให้ได้เข้าไปอย่างนี้ให้มันรู้ไปสิให้มันเป็นศพเราได้ยินเราก็สลดใจในใจเอ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่คำพูดของคนดีแน่ๆคงจะมีเรื่องมีราวแต่สัญชาตญาณของเราที่เคยเป็นนักมวยตั้งท่าแล้วที่ว่ามันถือไม้เนี่ยถ้าเกิดเดินไปสวนกันมันตีเราจะทำอย่างไรถ้ามันตีตรงๆเราจะเต้นหลบทางข้างแล้วไปจะหาจังหวะ สวนมันทันที ถ้ามันตีตัดลงอย่างนี้เราจะหมอบหลบในจิตใจมันตั้งใจไว้แล้ว ก็จริงดังคาดเดินทางมาก็เจอกันพอดีในที่แคบๆก็เลยพูดจาดีๆเราอาศัยคำพูดให้มันเป็นประโยชน์เราก็เรียกเขาก่อนว่าพี่ มันดึกแล้วพี่ไปเที่ยวไหนมายังไม่กลับเลยพี่มันเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอยู่ประมาณสัก100 เมตรจากข้างหลัง หมาในแคมป์มันเห่า อย่าไปฆ่ามันเลยผมมันก็ยังเห่า ผมเป็นคนในแคมป์มันก็ยังเห่า ความจริงเราใช้จิตวิทยาให้เขาเข้าใจว่าเราเข้าใจว่าเขาจะฆ่าหมาเพราะหมามันเห่าจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนร้ายอยู่พอเราบอกว่าเราเป็นคนในแคมป์มันก็รู้ทันทีเลยว่าไงนะพี่มันพูดอย่างนี้พูดจบคำเดียวมันก็ตีเลยมันโดนเลยตีสุดแรงเกิดเลยตีตัดเข้าตรงนี้เราตั้งใจไว้แล้วเราก็ก้มหลบพอก้มหลบปั๊บไม่ถูก ถูกหมวกอยู่ในหัวนี่ หมวกกระเด็นไป แล้วค้อนมันก็หลุดมือเพราะมันตีแรงหลุดมือหลุดไปกับหมวกพอดีเราก็เลยไม่ปล่อยจังหวะไว้เลยกำปั้นเรามันยังไม่ได้หลุดจากมือก็สวนทันทีเลย เต็มแรงเลยใส่โป้งเข้าไปยิงเข้าไปตรงปังเนี่ยออกไป3 เส้น3 เล่ม ได้กำไรมาอีกเล่มหนึ่งแก ไปต่อยปาก ช่างสิงสมิช่างสิงสมุน ฟันร่วงไป2 ซี่ของแกออกไป3แล้วก็ล้มลงไปกอง หมัดเดียวเท่านั้น ยังอีกคนหนึ่งคนที่ถือขวานใจมันฮึกเหิมมันไม่เคยกลัวใครเลยสมัยก่อนมันยังหนุ่มเอาอีกไหมไอ้คนนึงเอาอีกไหมวิ่งไปใส่ไอ้คนนั้นขวัญผวาแล้วขวัญบินแล้วเห็นหัวหน้าเห็นลูกพี่ล้มวิ่งหนีเราไม่ฟังเสียงวิ่งตาม วิ่งตามมือขวา ขวาผิดขวาถูกไม่ทันมันหนีตายมันวิ่งใหญ่ ความจริงถ้ามันไม่วิ่งหนีขวานอยู่ในมือมันดีกว่าเรามันหักกลับมาสับกระบาลทีเดียวก็เสร็จ แต่มันกลัวซะก่อนมันวิ่งพอคว้ามันไม่ถูกเตะตามหลัง เวลามันจะดีมันดีไปหมดรองเท้าไม่ได้มัดเนี่ยก็หลุดหลุดแล้วก็ปีนขึ้นไปบนฟ้านี่ยังตกไปใส่หัวมันอีกมันแหงยากมันแหงแรงนั้นโอ้เนี่ยมันจะดีคนโบราณเพิ่นว่าบุญมีแล้วแนวดีป้องใส่เพิ่นว่าบุญบ่ให้ของขี้หายแรงโฮม บุญบ่ให้ของขี้หายสิแลนโฮมเพิ่นว่า เกิดกระซอย เตะคือเป็นรุดติ่งนึงยังพ่วงไปใส่หัวมันอยู่มันแหงยานมันแหงแล่นมาใกล้ๆกันยันมันวิ่งใหญ่เลยเราก็กลับคืนมา ไอ้หมอนี่ลุกขึ้นมาแล้วที่ล้มนั้นลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทีนี้ไม่ลุกขึ้นมาเฉยๆดึงมีดอารัญยิกอยุธยายาวเป็นครึ่งแขนขนาดนี้ขาววาบเลยจะเห็นแสงอยู่ในแสงเดือน เรามีความรู้สึกโอ้ เสียบกูนี่มันสอดคาราเลย <laughs> ที่ว่าถ้ามันแทงเราเนี่ยทะลุเลย ไม่ฟังเสียงเลยโดดเข้าไปก็เตะเข้าไปตรงนี้ก้านคอ เตะหมดแรงเลยล้มหงายหงายไปเลยก็เลยโดดไปกระทืบแขนเขาคิดว่าถ้าแขนไม่หัก ถ้ามีดไม่หลุดมือให้แขนไม่หักเป็นท่อนๆไปกระทืบแขนแล้วก็มองดูมีดไม่มีในมือแล้วหลุดแล้ว แล้วเขาก็นอนแผ่อยู่ตรงนั้นเพราะถูกเตะอย่างแรงที่ก้านคอนี้สลบแล้วยังไม่พอจับมันดึงขึ้นมาเพราะว่าเรามีแรงมากตอนนั้นอายุ25 ปีดึงขึ้นมาก็จับเอามือซ้ายนี่มือห่างๆเลยละตะกี้มันยังดีอยู่เอามาช้อนที่อกก็หักคอกดหักคอเมื่อหักคอปลาช่อนคือหักคอปลาคอใหญ่หน่อยนะเสียงดังก๊อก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 มันจะตายบ่เว้ยคือคอหักก็ตั้งยังอยากเขาตายจะได้มันจะไม่ตายหรือเว้ยเสียงคอมันหักอย่างนี้มันตายนะถ้าเป็นปลาช่อนมันก็ตาย ก็เลยปล่อยเอาเขากระแทกอีก3 ทีแล้วก็ปล่อยไป ชักดิ้นชักงอแดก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 สักพักหนึ่งลูกเมียเขามาเหมารถไปแจ้งตำรวจอยู่ในเมืองตำรวจมาเลยมาแทนที่จะมาจับเรากลับไปจับคนนั้น ใส่กำไลมือถามก็พูดไม่เป็นดิ้นก็ไม่เป็นเดินก็ไม่เป็น เพราะคนคนนั้นฆ่าตำรวจมาแล้ว5 ศพถ้าจับเป็นไม่ได้ให้จับตายปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ปล้น 4-5 จังหวัดชื่อดังมากมีลูกน้องเยอะตำรวจก็เลยเขาประกาศให้จับเป็นไม่ได้จึงจับตายแต่ปรากฏว่าหมอนี่จับตำรวจตายไปแล้ว5 ศพพอดีเราจับให้พอดีเมื่อถึงเขาก็เลยเอากุญแจมือใส่ไปโรงพักไปถามก็พูดไม่เป็นเพราะว่าคอมันหักประสาทจากสมองมานี้สั่งงานมาที่ตัวเนี่ยเป็นอัมพาตหมดทั้งตัวเดินก็ไม่ได้เขาเอาใส่โซ่ไปล่ามใส่เตียงโรงพยาบาลจากนั้นมามันเป็นอัมพาตไม่รู้มันตายหรือมันไม่รู้ว่ามันยังอยู่ อาตมามาแล้วลึกได้ถึงกรรมอันนี้นั่งสมาธิแต่ละครั้งก็ระลึกแผ่บุญแผ่กุศลไปขอให้มันหายถ้ามันตายไปแล้วก็ขอให้มันอยู่เย็นเป็นสุขขอให้มันแล้วกรรมแล้วเวรกันก็ทำให้โรคพยาธินี่ค่อยๆดีมาดีมาหมอจึงบอกว่าร้อยมีคนเดียวที่มันฟื้นไปได้ขนาดนี้ พี่น้องทั้งหลายชื่อว่ากรรมนี้ให้ผลนะดีก็ตามชั่วก็ตาม